พี่น้องมื้อนี้มาเข้าป่าหม่องเคยเก็บเห็ดเหลือง ที่มันออกหลายๆปีที่แล้วมันออกได้ยัง เพราะว่าตอนเขามาเก็บปีที่แล้วมันเดือน รู้สึกว่าเดือนสิงหานะ อันนี้มันกรกฎาเนาะมันจะมีหรือยัง เดี๋ยวมาดูกันค่ะพี่น้อง คือแห้งเถอะละเหรอ ปีที่แล้วยายพรพ่ออยู่นี่หลายเหลืองเออเหอแม่จ้ะ เดี๋ยวปีนี้มาดูสิว่ามันจะมีไหม ปีนี้มันจะออกหรือยังคะ มาเบิ่งนำกันพี่น้อง เอาคือมีดอิมซิมคือบ่มีหยัง แม่นบางนีบ่ยายพรจำบ่ได้ว่าบางนีละ แถวนี้แหละ ที่ว่าเห็ดปีที่แล้วอะ แม่นบ่ฮะ แม่นบ่พี่น้องโอ้ยต้นไม้คือหลายแท้ โอ้ย แม่นบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ออกไปมุดทางพุ่นก่อน มันแห้งแหม มันแห้งมันเข้าตรงนี้หรือเปล่าจำบ่ได้ <laughs> โอ้ย เท่าแล้วก็หลงหน้าลืมหลังอ่ะพี่น้องเอ้ย มาแถวนี้ล่ะ เห็ดยังไม่ออกเลยค่ะ ยังเงียบๆอยู่เลย ยังดอกเล็กๆอยู่เลย อ๋อนี่ออกแล้วแต่ว่าบ่หลายพี่น้อง เนี่ยแหมเขามีอยู่แต่ว่าเขาดอกน้อยอยู่ ตรงนี้นี่ นี่จะมีอยู่ มีอยู่นะแต่ว่า ดอกน้อยๆ ยังบ่ทันใหญ่ยังบ่หลาย โอ้ย ถุงมือเอามาอยู่เด้แต่บ่ใส่ โอ้ย เนาะ เขาดอกเล็กๆอยู่เลยเนี่ยเห็นไหม โอ้ยเขาดอกน้อยอยู่ มีอยู่นะคะ คุณนะพี่น้อง เห็นไหม แหม โอ้ยเขาดอกน้อยๆ อุ้ยมันดอกน้อย ปกตินะปีที่แล้วแถวนี้ละเหลืองเต็มเป็นแถวเป็นคู่เป็นนั่นแหมพี่น้องบ่มีแต่มีคือมีห้อยค้นแหม เป็นห้อยค้นมาเก็บก้อนเฮ้าวันนี้เห็นเหยียบต้นไม้หักอยู่นี่ แม่นแล้ว คงมีคนมาเก็บก่อนเราอะ เนี่ยปกติมันจะเหลืองเป็นแถวเลยเด้พี่น้อง นี่บ่เห็นแหมเห็นแตะห้อยอันต้นไม้มีคือมีคนมา คนมาย่างแล้วแหม บ่มีอ่ะ เนี่ย เห็นไหม เนี่ยรอยคนเนี่ยเนี่ยเห็นบ่ต้นไม้หักเนี่ยเห็นบ่ เหมือนมีคนมาเก็บแล้ว แสดงว่าไม่ได้มีคนรู้แต่เราคนอื่นก็รู้แต่เผอิญเรามาจังหวะ พอดีไงคราวที่แล้วเราก็เลยได้จังหวะยังไม่มีคนมา โอเคบ่มีพี่น้องเดี๋ยวไปหม่องพูน ทางเขาเฮาพุ่นละจี หม่องที่เฮาเก็บตอนนั้น โอเคจ้ะ ดอกเดียว <laughs> มีอยู่พี่น้องนี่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  ดอกเดียวขอหล่อเลย ปกติมันจะเหลืองเต็มเลยเด้เนี่ยบ่มีวะ โอ้ยพี่น้องมันเพิ่งขึ้นบุญยุมันนี่ ดูสิ เขาเพิ่งขึ้นดอกเล็กๆเองนะ มึงเนี่ยอุ้ยนี่ โอ้ยนี่นี่นี่ โอ้ยมันเน่าแล้วนี่ แห้งแม่เอา คือแห้งไว้แท้ เนี่ย นี่ พี่น้อง พูดน่ะ เห็นไหม พูดน่ะดอกน้อยๆเยอะๆเลย ดอกเล็กๆกำลังขึ้นเห็นไหม โอ้ยเนาะ ใส่ถุงมือก่อน เห็ดเขาดอกเล็กๆอยู่ เต็มเลยเนี่ยดอกเล็กๆเต็มเลยนะเนี่ย เต็มเลย เต็มเลยปกไว้ก่อน โอ้อันนี้ดอกใหญ่อยู่นี่ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งพี่น้อง อ๋ออันนี้ดอกใหญ่อยู่จ้ะ นี่ใหญ่อยู่แต่ว่ายังไม่ใหญ่มากก็พอดีเนาะ นี่จ้ะ นี่ โอ้ยอยู่ไหนเถอะเนาะ จ้ะพี่น้องดอกกำลังสวยพอดีอ่อน อ่อนๆช่วงมันออกไงเยอะๆไง เนี่ยพี่น้อง ไหน มึงได้นี่ นี่ดอกอ่อนๆนี่หน่อยพอดี เอา เนี่ย ดอกยังไม่โต เนี่ยพี่น้อง จ้อ ดอกน้อยๆอยู่โอ้ย โอ้ยเละ <laughs> ดอกเล็กๆค่ะ ยังไม่โตเท่าไหร่ ปีที่แล้วเนี่ยมันเหลืองเต็มพื้นนี่เลยเด้อ ดอกน้อยๆอยู่ อืม วันนี้พี่น้อง เห็นบ่นี่ นี่ ไอ้ มันแห้งอยู่จ้ะ ต้องมาช่วงเดือนสิงหา ปีที่แล้วมาเดือนสิงหาน่ะเหลืองเต็มไปหมด ปีที่แล้วเขาออกเลยช่วงสิงหานั่นแหละ ช่วงสิงหานี่เหลืองเออเฮ้อเลยนะ ตอนนี้ยังไม่ออกค่ะ ยังไม่ออกเลยจ้ะ ยังมิดอิมซิมอยู่ เดี๋ยวรอฝนตกลงมาเนาะ ถ้าฝนตกนะ พาดกระตัดเบิ่งเนี่ยโล่งไปเลยทั้งนั้น โอเคไปเมื่อ ได้ซ้ำนี่ละเฮ็ดก็ได้ โอ้ยเนาะ ได้แค่นี้พี่น้อง อืมได้แค่นี้แหละ นี่แหละพี่น้อง ไปเก็บมือนี้ได้ซ้ำนี่พี่น้องเอ้ยเห็ดมันยังบ่ออกมันก็ดอกน้อยๆอยู่มันก็ยังออกบ่หลายเนาะ ฝนมันนั่น ฝนมันเศร้าตกละแม่รอเบิ่งเดือนสิงหาปกติมันสิออกหลายสิงหากันยาได้พี่น้อง ดอกน้อยๆอ่อนๆนี่พอดีผัดแซ่บพี่น้องเดี๋ยวสิผัด ผัดกะเพราอร่อยค่ะไปละค่ะไปผัดกะเพราก่อน ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าได้จ้าสวัสดีจ้า